สลากออมสิน หนึ่ง ปีแบบใบสลากหรือแบบดิจิทัลนะครับ ซื้อสลาก หนึ่ง ปีไม่เคยถูกนะครับ ครบปีจะไปถอนทันทีอ่าบางท่านแชร์มานะครับว่าไม่ค่อยได้ถูกสลากออมสินเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะ ตอนนี้ยังมีนะครับ ยังให้ได้รุ้นนะครับกับตัวสลากออมสินพิเศษนะครับ หนึ่ง ปีแบบใบสลากหรือแบบดิจิทัลลุ้นรับรางวัลทองคำหนักเป็นกิโลนะครับ สิบ กิโลกรัม และยังได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง มูลค่า สิบ ล้านบาททุกเดือน เพิ่มเงินรางวัลนะครับที่สองเป็นมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท เพราะนั้นใครสนใจนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด อ่า มีคนนะครับมาแชร์ว่าตัวเขานะครับไม่เคยถูกรางวัลเลยนะ นะ ครบหนึ่งปีจะไปถอนทันทีจ้า อ่าคือถ้าเกิดซื้อไม่ถึงหลักแสนเนี่ยนะครับ ยังไงก็ไม่ถูกรางวัลขั้นต่ำแน่นอนนะครับ มัน มันยาก คือ คือจะพูดว่าไม่ถูกแน่นอนเนี่ยก็คงไม่ได้ คือมันขึ้นอยู่กับดวงนะ บางคนซื้อแค่หน่วยเดียวนะครับ ก็ถูกรางวัลใหญ่ มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ถามว่า อ่า มันยากไหม แน่นอนนะเราก็ต้องแข่งกับคนอีกเยอะแยะเลย แล้วก็ลุ้นเอานะครับ พวกนี้มันเป็นเรื่องของการ เรื่องโชคอะนะ มัน มันไม่มีอะไรการันตีเลยว่าเราจะถูกหรือไม่ถูก เพราะว่าถ้าใครมีเทคนิคที่ เอ่อ ซื้อแล้วถูกรางวัล เอ่อ ใหญ่ๆนะ มันคงจะรวยไปแล้วล่ะ มันไม่มีเทคนิคนะ ถ้าเกิดมันไม่ได้ล็อกเลขอะนะ เพราะนั้นมันเป็นเลขแบบหมุนสลากอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่อาจที่จะการันตีได้ว่าใครจะถูก เพราะนั้นมันเป็นการลุ้นแล้วกัน เป็นการออมในรูปแบบหนึ่งที่เอาไว้ลุ้นนะ ส่วนใครชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะ อย่างผมอ่ะก็ไม่ได้เอาสลากเป็นหลักนะครับ ไม่ได้ฝากสลากเป็นหลัก ไม่ได้เอาทุ่มเงินทั้งหมดนะที่ทำงานมามาฝากสลากนะ เราก็เอาไปจัดวางนะครับในพอร์ตทางการเงินอย่างอื่นด้วย หนึ่งในพอร์ตก็คือสลากนี่แหละ ทั้งแบบธกส.แบบออมสินนะครับ ผมก็เอาวางไว้นะ แต่วางเงินไม่เยอะหรอกนะครับ ขำๆ เน้น เอ่อ เน้นลุ้น เน้นลุ้น เผื่อ เผื่อฟุกแล้วได้รางวัลใหญ่อะไรแบบเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละท่านก็จะมีความคาดหวังไม่เหมือนกันนะ คือไม่แปลกใจนะที่หลายท่านคาดหวังฝากสลากก็หวังที่จะถูกนะ แต่ถ้าไม่ถูกมันก็อาจจะเฟลนิดนึงนะ แต่อย่างน้อยเงินต้นเราไม่หายแล้วก็ได้ตัวอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ส่วนบางคนนะซื้อไม่กี่หน่วยแต่ถูกอาจจะไม่ถูกรางวัลรางวัลแบบใหญ่ๆบึ้มๆหรอก แต่อาจจะถูกรางวัล สองหมื่น บาทนะ หมื่นหนึ่งอะไรแบบเนี้ย หรือหลักพัน นะส่วนใครที่ซื้อหลักแสนขึ้นแน่นอนว่ามันมีรางวัลแบบการันตีเลขท้ายอ่าสามตัวอยู่นะครับยังไงก็ถูกอะไรแบบเนี้ยนะก็ลองดูนะครับเป็นอีก อ่าเป็นอีกหนึ่งในรูปแบบการออมแล้วกันนะใครชื่นชอบแบบไหนก็ลองเลือกแบบนั้นดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องศึกษานะครับการออมทุกชนิดนะว่าเป็นแบบไหนอย่างไรอย่างการออมบางประเภทที่เป็นในรูปแบบของผสมกับตัวประกันชีวิตนะ หรือประกันอุบัติเหตุที่เมื่อเสียชีวิตจะได้ห้าเท่าของยอดเงินฝากอะไรแบบเนี้ยหรือยี่สิบเท่าของยอด อที่เราฝากไว้อะไรแบบนั้นมันก็มีเงื่อนไขของมันอยู่อันนั้นอัตราดอกเบี้ยน้อยนิดเลย นะเพราะว่ามันเป็นตัวแคมเปญที่พ่วง ไปด้วยกรมธรรม์นะประกันประกันชีวิตนะกรณีเสียชีวิตนะพวกนั้นนะกรณีเสียชีวิตได้ยี่สิบเท่าขอแค่มีเงินฝากยังอยู่ในนั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะบางคนก็ชื่นชอบในรูปแบบนั้น นะครับคือก็จัดสรรให้ดีแล้วกันนะลองดูแคมเปญนี้นะครับเป็นการจัด ต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าแคมเปญที่แล้วนะครับที่รางวัลที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทนะครับ เป็นที่โจษจันนะครับมีหลายคนตื่นตาตื่นใจแล้วก็ให้ความสนใจมากนะครับธนาคารออมสินจึงจัดหนักจัดเต็มด้วยทองคำแท่งนะครับหนักสิบกิโลกรัมนั่นเองสำหรับสลากออมสินพิเศษนะครับในรูปแบบของดิจิทัลและแบบใบสลากได้หมดเลยนะนะครับในแต่ละแบบเนี่ยจะมีงวดที่แตกต่างกันณปัจจุบันนะแบบสลากดิจิทัลเนี่ยจะเป็นงวดที่หกร้อยสี่นะครับหน่วยละหนึ่งร้อยบาทมีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือนเป็นระยะเวลาสิบสองเดือนนะครับส่วนแบบใบสลากณตอนนี้จะเป็นงวดที่หกร้อยหกนะครับไม่ต้องไปสนใจนะว่างวดที่เท่าไหร่เวลาคุณไป ซื้อสลากนะครับแบบในแอป mymo หรือไปที่หน้าธนาคารนะครับไม่ต้องไปสนใจว่างวดที่เท่าไหร่นะแค่รู้ว่ามันเป็นสลากดิจิสลากพิเศษนะครับอายุหนึ่งปีก็เพียงพอแล้วนะครับมันเข้าแคมเปญอยู่แล้วนะครับ จุดเด่นนะครับเอาเราพูดกันถึงสลากดิจิทัลนะครับแล้วกันนะเพราะว่าสลากดิจิทัลจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในการ ซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะครับครบอายุได้เงินต้นคืนนะสรุปรวมสลากดิจิทัลทั้งหมดที่เราซื้อไว้ในอยู่ในแอป mymo นะครับแล้วก็ลุ้นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่หนึ่ง สิบล้านบาทนะเหมือนกับใบสลากเป๊ะเลยแล้วก็ฝากถอนนะตรวจสอบได้ผ่านแอป mymo นะครับ Mobile Banking บนแอปพลิเคชันมือถือนั่นเองนะครับแล้วก็แจ้งเตือนการถูกรางวัลผ่านนะครับ notification นะครับ แอปนะเตือนเลยปึ้งถ้าเกิดเป็นแบบใบสลากเนี่ยบางทีเราไม่รู้ถ้าเกิดเป็นรางวัลเล็กๆถ้าเป็นรางวัลสิบกิโลกรัมเนี่ยเขาโทรหาคุณแน่นอนไม่ต้องกังวลนะครับอ่า ต่อมานะครับระยะเวลาการรับฝากก็ตั้งแต่นะแคมเปญนี้เริ่มมาตั้งแต่เมษายน นะครับสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีได้คือบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปอายุรางวัลนะครับหนึ่งปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลทั้งหมดสิบสองครั้งด้วยกันราคาต่อหน่วยหนึ่งร้อยบาทต่อหน่วยรายละเอียดของดอกเบี้ยนะครับฝากครบหนึ่งปีจะได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้า บาทต่อหน่วยแต่ในกรณีผิดเงื่อนไขอย่างเช่นฝากไม่ครบหกเดือนหักส่วนลดสองบาทต่อหน่วยฝากไม่ครบหนึ่งปีไม่รับดอกไม่ได้รับดอกเบี้ยนะครับเพราะนั้นเรามาระวังด้วยนะ วงเงินในการรับฝากนะครับสามารถทำรายการฝากนะครับตามจำนวนวงเงินนะอาจจะมีวงเงินอัตโนมัติ หนึ่งพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น ห้าหมื่น นะครับ หนึ่งแสน แล้วก็ ห้าแสน บาทอย่างเงี้ยนะครับ กับระบุยอดเงินไปเลยนะเราต้องการฝากเท่าไหร่นะครับ นะแต่ต้องตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับสูงสุดไม่เกิน สิบ ล้านบาทนะครับโดยระบุเฉพาะจำนวน นะครับที่หารด้วย หนึ่งพัน ลงตัวเท่านั้นนะเพราะว่ามันสลากใบละหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะเดี๋ยวเราจะไป หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยมันหารไม่ลงตัวนะครับมันก็จะไม่ได้นะแล้วก็วงเงินทำรายการสูงสุดสิบล้านบาทนะครับรวมวงเงินทั้งโอนภายในบัญชีตนเองด้วยนะ สี่ธนาคารไม่ออกใบสลากให้นะครับมันจะแตกต่างกับตัวสลากนะครับที่เป็นแบบใบสลากคือสลากที่คุณไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์นะครับของธนาคาร นิดหนึ่งตรงนี้แหละ นะคุณไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยเขาจะออกมาเป็นรูปแบบของใบสลากให้นะแต่ถ้าคุณซื้อแบบดิจิทัลเนี่ยนะครับมันจะดูผ่านนะครับแอป mymo ไม่สามารถออกใบสลากได้นะครับ การออกรางวัลทุกวันที่สิบหกของทุกเดือนหยุดจำหน่ายนะครับวันที่สิบหกของเดือนการรับรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากประเภทผูกเรียกที่บัญชีคู่โอนในวัน ถัดไปนะครับจากวันที่ออกรางวัล เงื่อนไขหลักนะครับหนึ่งหากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลควรดำเนินการหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้วเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัลที่ถูกรางวัลนั้นนะครับแต่ถ้าคุณถูกรางวัลจริงๆเนี่ยคงไม่ถอนหรอกเนาะ สองผู้ฝากนะครับต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทผูกเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับสำหรับโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากนั่นเองคือตอนไปเปิดบัญชีครั้งแรกเอ่อไปเปิด บัญชีนะครับสลาก ครั้งแรกก็คงให้ผูกเลยแหละนะครับสามต้องสมัครใช้บริการ Mobile Banking mymo นะครับอันนี้สำหรับ การฝากแบบดิจิทัลนะฝากแบบใบสลากไม่จำเป็นต้องมี MyMo ก็ได้นะครับสำหรับทำรายการฝากถอนผ่าน Mobile Banking สี่ ไม่รับฝากบัญชีร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ต้องเป็นบัญชีหลักคุณคนเดียวเท่านั้น ห้า ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารออมสินหรือหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจอัยการประกันตัวจำเลยในชั้นศาลได้สลากครบอายุโอนเงินสลากครบอายุนะครับและดอกเบี้ยถ้ามีเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเบิกเรียกที่บัญชีคู่โอน